สวัสดีค่ะ มีข้อมูลสาระดีๆมานำเสนอ มัทฉะกับชาเขียว เหมือนหรือต่างกันกินแบบไหนดี มัทฉะคืออะไร มัทฉะคือ ผงชาที่ได้จากการบดยอดอ่อนของใบชาเขียวสายพันธุ์เทนฉะ ซึ่งมีกรรมวิธีการปลูกแบบพิเศษ โดยต้นชาจะต้องถูกคลุมแสงแดดไว้ราว ยี่สิบถึงสามสิบ วันก่อนเก็บเกี่ยว เพื่อกระตุ้นให้พืชผลิตคลอโรฟิลล์มากขึ้น ทำให้ใบชามีสีเขียวเข้มและรสอูมามิสูงหลังจากนั้นใบชาจะถูกนึ่งตากแห้งและบดละเอียดจนเป็นผงเนียน มัทฉะสามารถนำไปชงกับน้ำร้อนหรือนมโดยใช้แปรงตีชา เพื่อให้ผงชาละลายและเกิดฟองสวยงามมีรสชาติเข้มข้นกลิ่นหอมแบบสดชื่นนุ่มลึก และนิยมใช้ในเครื่องดื่มขนมหรือขนมหวานแบบญี่ปุ่น ชาเขียวคืออะไร ชาเขียวเป็นชาที่ได้จากการนำใบชามาผ่านกระบวนการรอบหรือคั่วเบาๆเพื่อหยุดปฏิกิริยาออกซิเดชันของใบชา ทำให้ได้ชาที่มีกลิ่นหอมและยังคงสีเขียวธรรมชาติอยู่ ส่วนใหญ่จะชงด้วยการแช่ใบชาในน้ำร้อนไม่ใช่บดเป็นผงเหมือนมัทฉะและต้องกรองกากใบชาออกก่อนดื่ม รสชาติของชาเขียวจะออกใสเบาสดชื่นไม่เข้มข้นเท่ามัทฉะนิยมดื่มเป็นชาอุ่นๆและมีหลายชนิด เช่น เซนฉะ เกนไมฉะ และโฮจิชะ ซึ่งให้กลิ่นและรสที่หลากหลาย มัทฉะ กับชาเขียว ต่างกันอย่างไร ชาเขียวธรรมดาและมัทฉะแม้จะมาจากต้นชาเดียวกันแต่ต่างกันที่วิธีปลูกและการชง ชาเขียวทั่วไปปลูกกลางแจ้งเก็บใบมาอบแห้ง ใช้ชงกับน้ำร้อนแล้วกรองใบออกรสชาติใสเบาสดชื่นมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ส่วนมัทฉะปลูกในร่มโดยคลุมต้นชาก่อนเก็บเกี่ยว เพื่อให้ใบผลิตคลอโรฟิลล์และแอลทีอะนีน ทำให้ได้ผงชาสีเขียวเข้มรสกลมกล่อมและมีอูมามิชัด มัทฉะจะถูกบดจนละเอียดและละลายน้ำได้ทั้งหมด เวลาชงใช้แปรงตีชาให้เกิดฟองนิยมผสมกับน้ำร้อนนมหรือทำขนมรสชาติจะเข้มข้นกว่า ดื่มแล้วได้สารอาหารจากใบชามากกว่าชาเขียวทั่วไป ด้วยกรรมวิธีที่ซับซ้อนมัทฉะจึงมีราคาสูงกว่าและถูกมองว่าดีกว่าทั้งด้านโภชนาการและรสชาติ ประโยชน์ของมัทฉะกับชาเขียว นอกจากเรื่องของการปลูกและที่มาต้องบอกว่า ประโยชน์ที่ได้ต่างกันเล็กน้อย เพราะในมัทฉะหนึ่งแก้วจึงทำให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระ คาเทชิน คาเฟอีน และแอลทีอะนีนในปริมาณที่เข้มข้นกว่าการดื่มชาเขียวทั่วไปก็จะทำให้ตัว ขณะที่การดื่มชาเขียวควรจะต้องดื่มกับน้ำร้อนเพื่อให้ได้น้ำ โดยสิ่งที่ได้ก็มีสิ่งที่คล้ายกันแต่อาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่าไหร่ เพื่อให้เห็นภาพเราขอสรุปดังนี้ มัทฉะจะได้ความเข้มข้น นุ่มลึกรสนวลและประโยชน์จากใบชาเต็มๆ ซึ่งอาจจะแลกกับราคาที่สูงกว่า ชาเขียวจะเป็นน้ำที่ดื่มแล้วสดชื่น ดื่มง่ายคล่องคอและเหมาะกับการกินกับอาหารญี่ปุ่น หรือจะดื่มเพื่อผ่อนคลายก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการเลือกดื่มระหว่างเครื่องดื่มสองชนิดขึ้นกับความพึงพอใจและงบประมาณที่คุณสามารถรับได้ต่อวันด้วยนะ เพราะเราก็ไม่อยากให้สิ้นเปลืองกับแค่เครื่องดื่ม ใครชอบชาเขียวแบบไหนกันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ